มาอุ้มที่อุ้มก่อนครับ มาอุ้มก่อนครับ
หาพ่อมันคุยแล้วมันก็ร้องมันเป็นอย่างนี้3 คืนแล้ว แล้วอยู่ดีๆมันก็ค่อยหลับไปเองเป็นอย่างนี้มา3 ครั้งแล้ว3 คืนแล้ว พอคุยเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเห็นไหมพวกเขากิบบอกแล้ว FaceTime จบแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง เดี๋ยว
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
หงิดเห็นไหม เห็นไหม ไม่เอาลูกมา ไม่นอนนอนนอนเดี๋ยวป๊าป๊าก็กลับมาลูก
อ๋อ
โอเคลุกขึ้นมาเล่นก่อนมาขึ้นไม่นอนก็ลุกขึ้นมาไม่นอนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เดี๋ยวแม่ค่อยโทรหาป๊าป๊าให้ป๊าป๊าหลับแล้วลูก แม่เอานี้ให้เล่น อันนี้ไปเล่นอันนี้ไปเล่น แหลงเขาเริ่มเปิดกล้องเดี๋ยวก็ได้เห็นเนี่ย ไปนอนได้แล้วลูก หลับได้แล้วไป bye bye ไลฟ์บอกทุกคนเน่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  เก็บ นอนไป Good night ทุกคน Good night นะคะแม่วางแล้วเดี๋ยว แม่แบตไว้ลงคลิปนะคะ ป้าเปิ้ลเดี๋ยวกลับแล้วค่ะป้าเปิ้ลมาเอารถมาอยู่มาช่วย อาบน้ำล้างหอยมาลอยตุ่งตุยไปกุ่งกุยประดุยปุงปัง สงสัยต้องทำหมอนรูปบี้ให้แล้วก็วางไว้ ให้นางทำเป็นเหมือนนอนละมาอะไร ดีไหมคะลูกฟันจะขึ้นอีกละข้างนี้ ตรงกราม คิดว่า ฝันดีนะคะทุกคนกุดไนท์ค่ะ
เนี่ย
เนี่ย
โอเคโอเค
นอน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  บาย โอเคโอเค โอเค I love ไม่ปะปะละ I love ไม่ปะปะเนี่ย I love ไม่ปะปะแล้วฉันรักเธอ
คุณนี่เอาป้ายเป่าเปาไปถือโบกไปโบกมา
เหรออินดี้
ตื่นเต้นโอ้ยเป่าเปามีเป่าเปาเต็มไปหมดเลย
เหรออินดี้เหรอ
แล้วก็เดินไป
เดี๋ยวต้อง
บอกไม่
โทร
แต่แฟนคลับ
ให้นางดูคุยกับพ่อสิเผื่อพ่อนางจะยังตื่นอยู่เดี๋ยวถามแม่ถามพ่อก่อน แหม เลยนะเลยนะใจเย็นใจเย็นแม่กำลังกดลูกใจเย็น เออใจเย็นใจเย็นพ่อยังไม่รับเลย ใจเย็นเนี่ยรู้เลยนะจะโทรหาพ่อ
เห็นหน้าตัวเองก็จะแบบว่า หลาไปแล้ว
อืม เสียใจด้วยเป่าๆคุณไม่ได้ไปต่อค่ะพ่อหลับแน่เลยแม่ว่า
เนี่ย
พ่อหลับ หรือยังคะ
ฮัลโหลที่รัก
หลับแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงนะ
มีใครอยากคุยด้วยเนี่ย
มีคนอยากคุยด้วยอ่ะ
นี่มันกี่โมงแล้วจ๊ะ
ลูก เดินสิเดินสิ พ่อ มีคนอยากคุยด้วยอ่ะ พ่อช็อกเหรอ
ไม่มันค้างมันค้าง
ค้าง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 เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวโทรใหม่
ค้าง daddy ค้าง
ทำไมเขาทำแบบนี้น่ารักจังเลย
ไม่ต้องให้เห็นจริงนะ อ่ะพ่อโทรมาละ
พ่อโทรมาแล้ว
พ่อมีคนจะคุยด้วย
ปี
นางไม่ยอมนอนนะ ป๊าป๊าไหนป๊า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 มีคนจะคุยด้วย
ปี
นางไม่ยอมนอนนะ ป๊าป๊าไหนป๊าป๊าเป่าเปาป๊าป๊า ป๊าป๊า
นอนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะพ่อ ป๊าป๊าสิคะ ป๊า เออป๊าป๊าสิคะเล่าป๊าป๊าฟังซิว่าวันนี้สนุกไหม
เปา
ดีไหมคะ ดีไหมคะ
ไหมวันนี้
ดีไหมคะ
ไหมวันนี้เป่าเปาเก่งมากเลยนะ
สนุกไหมสนุกไหมลูก
เอ๊ะเปาใครเก่งจังเนี่ย
สนุกไหม
ผมอย่างแรง
ป่าเปาจะคุยไหมไม่คุยแม่วางแล้วนะแม่วางแล้วนะป๊าไปแล้วนะป๊าป๊าไปแล้วนะจะคุยไหม จะคุยไหมเนี่ย คุยไหม หันเข้านี่
เปาเปา
ป่าเปา คุยไหมไม่คุยแม่วางแล้วนะแม่วางนะ คุยไหม
เอา bye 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 bye
บายบายพ่อ
รักลูกนะคะ
เอ
ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊า
อป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป่าป๊า
ป๊าป๊าสิคะป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
โบราณเนอะ
ไปปีเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายบายป๊าปีเร็วให้ป๊าปีไปนอนแล้วป๊าปีท้องเสียไม่สบายไข้ยังขึ้นไหมพ่อ
ไม่ขึ้นหรอก
แล้วมียา ไปยาแก่อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวคราวหน้าต้องจัด
ดูแลเอามาทียังดีผมลืมครับ
ป๊าป๊าใหญ่เลย
เออป๊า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 เออ
โอเค
โอ เคให้ป๊าป๊านอนนะให้ป๊าป๊านอนนะโอเคโอเค บ๊าย บาย โอ้ โอ้ยตายละเธอนะโอเคโอเค
ขารักเป่าเปานะคะ
บ๊ายบายก่อน โอ้ โอ้ยตายละเธอ9 เดือนเธอรู้เรื่องขนาดนี้เลยบ๊ายบายป๊าป๊าแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
love you ที่รัก bye
อืม love you
good night บายบาย
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
บายบาย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตบมือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
ดูสิดูสิทำเองแล้วอ๋อสวัสดีสวัสดี
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะ
ดีหวัดดี
วันนี้แรงมาก
ไหวไหว
สวัสดี ไหนเรียกป๊าป๊ามามาสิบอกป๊าป๊าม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 า มามาทำไง
ไปแล้วป๊าป๊าไปแล้ว
ไปกดโดน ไปกดโดน
ป๊าป๊ามามา